ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำคลิป ไม้ตายเกาหลี ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราทำ ไม้ตายญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาสองตัวมาเทียบกันเลยนะครับ ไม้ตายเกาหลี ส่วนมากก็จะ น่าจะ พอ มีแนวทางกันอยู่บ้างแล้วนะครับเพราะว่า เริ่มมีคนใช้เยอะแล้วนะครับสำหรับไม้ตายเกาหลี เหมาะสำหรับการใช้ทุ่นตัว ใหญ่ๆนะครับ ในเขาเรียกว่า หมายที่ว่า ลมแรงคลื่นลมจัดหรือ ประมาณนั้นนะครับ คลื่นลมแรงนะครับน้ำเดิน น้ำเดินนี่ค่อนข้างจะสู้ยากลำบากนะ มีเท่าไหร่ก็ไหลจมหมดนะครับ แต่เกาหลีก็พอสู้ไหวนะครับ ไม้ตายเกาหลี อ่ะมาเริ่มเลย ขั้นแรก เราจะ เล่าคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือ เราจะใส่ชุดเข้าไปอย่างนี้ ตะกั่ว และ ลูกหมุน ไม่มีตัวเบ็ดนะครับ ตอนนี้เราจะ ดูวิธีการตั้งก่อนเนาะ แล้วก็ทุ่น บอลลูน ทุ่นก็ เป็น ทุ่น เบอร์เดียวกันแบบเดียวกันครับที่ตั้งไม้ตายญี่ปุ่นนะครับเพียงแต่ว่า ตัวนี้ผม ขูดสีออกนะครับ ให้ดู เท่ๆ <laughs> อันนี้ ไม่ได้ขูดสีออกนะ ก็คือตัวนี้เป็นหางเดิมของมันเลยนะครับตัวนี้เป็นหางที่ผมมา โมดิฟายนิดหน่อยมันก็จะ เนี่ยนะครับ จะอ่อนหน่อยไอ้ตัวนี้เป็นหางค่อนข้าง เป็นหางเดิมมัน ก็จะ แข็งหน่อย กระด้างกระด้างตัวนี้จะ หางจะค่อนข้างอ่อน พลิ้วๆหน่อยนะครับ ก็ อืม เอามาว่ากันเรื่องตั้งเลยนะครับ คร่าวๆนะก็คือ ใส่ตะกั่วข้างบน แล้วก็ ให้ลงไปตั้งประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ปริมๆก็คล้ายๆกับญี่ปุ่น อันนี้คล้ายกันเลยอ่ะลองดูนะ ใส่ลงไป สังเกตได้อย่างหนึ่งเวลา เวลาที่ เราตั้งนะครับ โอ้นี่ไม่ได้ต้องเลื่อน เลื่อน stopper ลงไป เห็นไหมฮะ ทุ่นจะค่อยๆลงไปเซตตัวปุ๊บ ช้านะครับ ดูนะ ลงเซตตัว ช้านะครับไหม ไม้ตายเกาหลีนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกอย่าง ลอยจากพื้นเหมือนกันนะครับกับไม้ตายญี่ปุ่น แล้วก็ เรามาดู เจ้าตัวนี้กัน ว่ามันจะอยู่ลักษณะไหนเจ้าตัวบอลลูนนะครับผม เจ้าตัวบอลลูนนะครับ อยู่ระดับปริมปริมน้ำอย่างนี้นะครับ ส่วน อย่างอื่นก็ ลอยจากพื้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับไม้ตายญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นตะกั่วบนนะครับ ลูกหมุน ลูกหมุนคือลอยอยู่นะครับนี่นะ ลอยกับจากพื้นนะเนี่ย ไม่แตะพื้นนะครับ บอลลูนนะครับผม ถ้าเป็น ไม้ตายญี่ปุ่น จะเพิ่มน้ำหนัก ที่ลูกหมุน ตัวล่างนะครับ แต่เป็นเกาหลีแบ่ง แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับผมโอเคเรามาแบ่งกันเลยนะครับ ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นไม้ตายญี่ปุ่นจะแบ่งนะครับโอ้ยจะเพิ่มนะครับเพิ่มที่ ลูกหมุนตัวล่างนะครับแต่ถ้าเป็นเกาหลี จะแบ่งนะครับแบ่งจากข้างบน ลงข้างล่างตอนนี้เราก็จะมานับ ตะกั่ว ข้างบนนะครับว่า มีกี่ขดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ประมาณ เดี๋ยวนะ นับดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดประมาณแปดนะครับ ประมาณแปด แบ่งเจ็ดสิบสามสิบ แบ่งเป็นสามส่วน ก็ประมาณสองกว่า ถ้าเก้าก็สามเนาะ สองครึ่งก็แล้วกันเนาะ สองครึ่ง ตัดเลยนะครับ ดึงออกมานะครับ สองรอบครึ่ง หรือถ้าเจอหมายแบบ คลื่นแรงๆลมแรงๆก็ แบ่งลงไปข้างล่าง ให้เยอะหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้เอาเบื้องต้น เจ็ดสิบ สามสิบ ก่อนเนาะ มาแล้ว นะครับ สองรอบครึ่ง ประมาณนะโดยประมาณ แล้วก็ ใส่เข้าไป ใครชอบตะกั่ววิ่งก็ ทำเป็นตะกั่ววิ่งนะครับนี่ นะ ส่วนเจ้าตัว ตะกั่วบนก็ เลื่อนขึ้นประมาณสัก คืบ ถ้าเลื่อนขึ้นสูงมากก็จะ ทอยเบ็ดลำบากนะครับเวลาใช้คันยาวๆนะครับ มันจะแกว่งนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณคืบ หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็ เลื่อน stopper ขึ้นไป ตั้งระดับน้ำนะครับ การวัดระดับน้ำ วัดยังไง ให้รู้ว่า เจ้าตะกั่วข้างล่างแตะพื้น ไม่ลอยจากพื้น เพราะว่าเวลาเราเช็คหมายเช็คหาหินอะไร ตาม คลิปที่อย่างที่ แม่ออนนะครับคลิป ตั้งไม้ตาย เกาหลีนะครับ คลิปแรกที่ผมทำนะครับที่อาจารย์หนึ่งมิล่านะครับ ก็หาไม้หาหินนะครับหาจุดตกนะครับ ด้วยการใช้ตะกั่วตัวล่างนะครับหา โดยไม่ใส่ ตะขอนะครับไม่ใส่ตัวเบ็ดนะครับ จะรู้ได้ไงว่า เจ้า ตะกั่วตัวล่างเนี่ยถึงพื้น ก็คือ ตอนแรกอ่ะเราจะ ตอนแรกเราตั้ง แค่นี้นะครับ ใช่ไหม มันลอยนะครับบอลลูนนะครับ แล้ว สายชิ่งหน้า ชิ่งหน้าชิ่งหน้าชิ่งหน้า โอเคนี่นะครับ สายชิ่งหน้า ยาวขนาดไหนครับ นี่ คืบนะครับ กดตั้ง ว่า หางเนี่ย ให้โผล่มาประมาณคืบเลยนะนี่ อ่ะลองดู ประมาณคืบเนี่ย ตะกั่ว จะแตะพื้นนะครับ ตะกั่วล่างนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ประมาณกี่ข้อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดข้อแปดข้อ อย่างอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ไปโยกหาพื้น หา หินข้างล่างนะครับ ที่จุดตกนะครับถ้ามันสะดุดหินหรือว่าตกล่องหินอะไรเงี้ยเราก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเพื่อจะหาจุดตกที่ดีกว่านะครับ โอเค นี่แล้วเวลาเราตั้งตก ส่วนมากจะตั้งตกที่ สามข้อ ดูนะครับ ถ้าตั้งตกที่สามข้อ แล้ว จุดข้างล่าง มันจะอยู่แบบไหน เรามาดูกันนะครับ จะอยู่เหมือนไม้ตายญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ โอเคเรามาดูกัน ตั้งที่สามข้อรวมบอลลูนด้วยนะครับ เป็นสามข้อนะครับส่วนมากจะตั้งกันอยู่ประมาณนี้นะ เลื่อนลงไปดูเลย เดี๋ยวจะตัวทุ่นนะครับตัวทุ่นลอยอยู่ ปึ๊บ ตะกั่วบน ลอยนะครับตะกั่วบนนะครับ ตะกั่วล่างกับลูกหมุน นะครับ ไม่แตะนะครับ ไม่แตะพื้นนะครับผม ไม่แตะพื้นลอยอยู่ ลักษณะ ลอยจากพื้นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ ลอยจากพื้นนะครับ ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะครับของญี่ปุ่น ไม้ตายญี่ปุ่น จะ ราบกับพื้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอามา เทียบให้ดูนะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นไม้ตายญี่ปุ่นที่เราตั้ง เมื่อคลิปก่อนนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้ตายเกาหลีที่เราตั้ง ใหม่นะครับ อ่ะเราลองวัดกันที่ ตะกั่วบนก่อนนะครับ ทุกอย่างอยู่ใน ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแต่ตะกั่วบนนะครับตัวนี้ ของไม้ตายเกาหลีนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นของไม้ตายญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม้ตายเกาหลียังไม่มีตะขอนะครับผมยังไม่ใส่ตัวเบ็ดนะครับ ไม้ตายญี่ปุ่น ใส่ตัวเบ็ดไปแล้ว ตรง ตรงนี้นะครับเป็นลูกหมุนกับตะกั่วนะครับไม้ตายญี่ปุ่นนะครับผม ส่วนตรงนี้ เป็น ตะกั่วของ ไม้ตายเกาหลีนะครับไม่แตะพื้นนะครับส่วนตัวนี้ นอนราบกับพื้นนะครับผม โอเคเราจะมาใส่ตะขอ ของไม้ตายเกาหลีกัน ครับผมใส่ตะขอเรียบร้อยนะครับ หย่อนลงไปเลย จะค่อยๆเซตตัวลงไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆเซตตัวนะครับ แล้วก็ หางทุ่นตั้งอยู่ ระดับใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ เราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ เจ้าตัว ไม้ตายเกาหลี นะครับ จะลอยนะครับ ดูนะครับนะครับ ตะกั่ว จะลอยจากพื้นนะครับผม ตะกั่วและลูกหมุนนะครับลอยนะครับเห็นไหมครับ แต่ ตัวเบ็ดกับสายหน้านะครับเห็นไหมครับนี่ ตัวเบ็ดตรงนี้นะครับ งอขึ้นมานะครับ ส่วน ลูกหมุน ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ลอยจากพื้นนะครับผม ส่วนญี่ปุ่น ยังนอนราบอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้ว ทำยังไง จะตั้งยังไงให้ เจ้า ตะกั่วเนี่ย ลงไปข้างล่างได้นะครับ ก็ต้อง ยืดขึ้นมา คือ ยืดขึ้นมา ตั้งที่ ตั้งหางทุ่นให้สูงขึ้นมาอีกนะ เรียบร้อย เหมือนกับที่เราหาระดับหินนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สูงอย่างเงี้ย ก็ยัง ตะกั่วบนก็ยังไม่ติดพื้นนะครับ ไม่ลอย ยังลอยอยู่นะครับไม่ติดพื้นนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของญี่ปุ่นนะครับลอยอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าตัวนี้ แตะพื้นทั้งคู่นะครับ ตัว ไม้ตายเกาหลีนะครับ ตะกั่วไม่แตะนะครับแต่ว่าลูกหมุนแตะพื้นนะครับส่วนญี่ปุ่นไม้ตายญี่ปุ่น นอนราบกับพื้นทั้งคู่นะ ทั้งตะกั่วทั้งลูกหมุนเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เราจะสังเกตได้ก็คือที่มันแตกต่างกัน มากก็คือ เห็นไหมครับ เกาหลี ถอน เร็วมาก เห็นไหมครับ ส่วนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นถอนช้านะครับ เห็นไหมครับ ดูเกาหลี ถอนเร็วและเด้ง เด้งแบบ นี่ เห็นไหมจังหวะเด้งนะครับ ดูนะครับ สูงมากนะครับ ไม้ตายเกาหลีนี่ แน่นอน ถอนนะครับถอนสวยงาม โอเคนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างเจ้าสองตัวนี้นะครับ ไม้ตายญี่ปุ่นกับไม้ตายเกาหลี จริงๆแล้วเจ้าไม้ตายญี่ปุ่นเนี่ยครับ เอ่อ เขาใช้ เจ้าตะกั่วเนี่ยนะครับ เป็นท่อนเดียวก็ได้นะครับก็คือนอนราบกับพื้นไปเลยนะครับ ไม้ตายญี่ปุ่นก็คือ เน้นให้ตะกั่วข้างล่างนะครับนี่นะ นอนราบกับพื้นนะครับ ไม่ยกขึ้นมานะครับ ถ้ายกขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือ ก็จะเรียก ไปอีกอย่างนะครับ สำหรับของญี่ปุ่นนะครับผม ญี่ปุ่นจะตกด้วยวิธีการตก ไม้ตาย balance ลอยนะครับด้วยการ เซตทุ่นในครั้งเดียวนะครับตกได้ทั้งหมดเลยนะครับลื่นไล่ ไล่ระดับหางทุ่นนะครับ ไม้ตายตั้งตรงนี้ Balance และลอย นะครับ ประมาณนี้เราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง <laughs> ในเรื่องนั้นนะครับ อันนี้ เป็นเรื่องของไม้ตายก่อน โอเคครับผม ไม่ได้ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ไม่ได้มีวิชา เทพชิงหลิวหรือว่า อะไรทั้งหลายแหล่ทั้งสิ้นนะครับผม วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้ ทั้งสองทั้งสองวิธีเลยนะครับ บางบางทีก็ใช้เกาหลีบางทีก็ใช้ญี่ปุ่นนะครับผม มันมันก็ไม่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันแน่แต่เท่าเท่าที่ดูมาเขาเขาเรียกกันอย่างนี้นะก็เลยเรียกตามตามกันไป ก็ได้ตัวทั้งคู่นะครับ วิธีนี้ใช้ดีทั้งคู่ พอๆกันนะครับผม ผมว่านะเหมาะสำหรับหมายที่การใช้เจ้าตัวทุ่นเนี่ย ใหญ่ๆนะครับแต่เรา ไม่อยากให้ตะกั่ว ไม่อยากใช้ตะกั่วข้างล่างเยอะ ก็แบ่งขึ้นมาข้างบนนะจะแบ่งสองแบ่งสามแบ่งสี่แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ มัน เหมาะกับสายธรรมชาตินะครับ ส่วนสายบ่อ อืม กินดิบ คลิปหน้า คลิปหน้ากินดิบก่อนนะครับกินดิบเจอกันตั้งสามจอมสามตั้งห้าจอมห้าตั้งห้าจอมสามหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาลองดูว่าตั้งยังไงคลิปหน้านะครับเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม้ตายเกาหลี เปรียบเทียบกับไม้ตายญี่ปุ่นจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ